สวัสดีครับลุงกวนมาแล้วครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่ที่สวนละไม้ของลุงกวนเช่นเดิมนะครับผมนะวันนี้ลุงกวนก็มีไม้ใหม่ๆมาให้ชมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมนะก่อนที่จะไปดูไม้ใหม่นะครับไปพบกับขันทองก่อนสวัสดีครับขันทอง
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ
นะครับ
เหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าส่งให้ฟรีมีปลายทางเช่นเดิมนะคะ
นะครับผมนะ
ค่ะ เดี๋ยวมา
อ่ะมาดูต้นแรกกัน
นี่ใหม่ๆสดๆร้อนๆเพิ่งมาถึง
นี่นะครับผม ระงด ฟอร์มแบบนี้เลยนะครับผมฟอร์มใหญ่ๆมากเลยนะครับผมนะ
ใหญ่ไหมลุง อันนี้ใบใบใบชำใบเก่าเนาะ เดี๋ยวหนูตัดออกนะคะ
โอ้โห นะครับผมนะ
นี่ค่ะดูค่ะ
โอ้โหนี่ฟอร์มสวยมากเลยนะครับผมนะ
น้องสวยนะคะใหญ่ค่ะ อาจจะ
ฟอร์มนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
น้องอาจจะมีตำหนิบ้างเนาะ กว่าน้องจะโตได้อย่างนี้ค่ะลุง
นะครับ
เนี่ยค่ะ ให้น้องดู
นะฮะอ่ะ
ฟอร์มนี้หนูขออยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย รวมส่งค่ะ
สองพันหนึ่งร้อยบาทรวมส่งนะครับผมนะ
แต่ลูกค้าเอาไปเปลี่ยนกระถางใหญ่ได้นะคะ
นะฮะฟอร์มใหญ่มากนะครับผมนะ
ค่ะ ดูรากรากน้องดีแล้วค่ะ
นะครับ
ลุงกวนให้ลูกค้าดูชัดๆค่ะ
นี่รากนะครับผมนะ
อย่างนี้นะคะ ค่ะ
นะฮะ
สองพันหนึ่งร้อย
อ่ะ
รวมส่งค่ะ
สองพันหนึ่งร้อยบาทรวมส่งนะครับ
ค่ะ กระถางที่หนึ่งนะคะ
นะฮะ มาดูกระถางที่สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเปิดระงดให้ก่อนเนาะ ค่ะ
อ่านี่กระถางที่สองนะครับผมนะโอ้นี่แบบนี้เลยนะครับผมนะ
กระถางที่สองค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ
แบบนี้เลย
อย่างนี้ค่ะ
นะครับ นะครับผมนะ
นี่ค่ะไม้ก็รากดีเหมือนกันนะคะ
นะฮะ
ค่ะ อย่างนี้นะคะ
อ่ะ ฟอร์มนี้กระถางที่สองราคาอยู่ที่
กระถางที่สอง กระถางที่สอง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
นะฮะ มีอีกไหม
มีจ้ะ
อ่ายังมีอีกนะครับผมนะ
กระถางที่สาม
นะครับ กระถางที่สามนะครับนี่ นี่จะฟอร์มเล็กลงมาหน่อยนะครับผมนะเป็นระงดด่างสามสีนะครับ
ค่ะ มาดูสี ค่ะด่างสามสี
นะฮะนี่ฟอร์มแบบนี้เลยนะฮะกระถางที่สามนะฮะ
ค่ะ สวยนะคะ
นะครับ
นี่ค่ะ
นะครับผมนะ อ่านะครับผมนะ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ กระถางที่สี่นะครับ
นี่ค่ะ
อันนี้ก็ด่างสามสีเช่นกันใช่ไหม
สวยนะ ด่างสามสีทุกต้นค่ะ
อืมนะครับผมนะนี่ก็สวยนะครับผมนะ
ค่ะ
นี่ฟอร์มแบบนี้เลยนะครับผม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
กระถางที่ห้าค่ะ
กระถางที่ห้านะผมนะ
อันนี้น่าจะมาเป็นมาเบิลใช่ไหม
อันนี้จะเป็นออกมาเบิ้ลนะผมนะ
ค่ะ ตัวนี้คือได้ได้มาในนามมาเบิลเนาะ
นะครับผมนะ
ค่ะ หกร้อยเก้าสิบค่ะ
อ่ะ หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะระงดมีห้ากระถาง
นะฮะมีห้ากระถางนะครับสำหรับระงดนะครับผมนะ
ค่ะ แล้วก็
นะครับ นี่เขาเรียกว่าหัวใจ
หัวใจ แต่ว่าเป็นตัวชิดหน้าวัวหัวใจชิดๆอย่างนี้นะคะ
ตระกูลหน้าวัวนะครับผมนะหูชิด หูชิดอย่างนี้นะครับผมนะ
ค่ะ
นะครับผมนะ
ตัวนี้จะเป็นลูกผสม
อ่ะกระถางนี้ราคาอยู่ที่
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
กันนาคด่างมิ้น
กันนาค ด่างมิ้น
ชื่อน้องเขาชื่ออย่างนี้นะคะ
เขาเรียกกันด่างมิ้นนะครับผมนะ
ด่างมิ้นนะคะ
นะครับผมสวยงามมากเลยนะครับผมนะ
ค่ะ เก้าร้อยแปดสิบค่ะ
เก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ นะฮะ
ฟิโลหูช้างด่างขาว
ฟิโลหูช้างด่างขาวนะครับผมนะ
ค่ะ ฟอร์มนี้ค่ะ
นะครับ นี่แบบนี้นะครับผมนะ
นี่ค่ะ
อ่ะกระถางนี้ราคาอยู่ที่
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง
กระถางที่สองนะครับผมนะโอ้โหนี่แบบนี้เลยนะครับผมนะ
ค่ะ
นะครับ
กระถางที่สอง เจ็ดร้อย เก้าสิบค่ะ
กระถางที่สองก็เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นะฮะ
กระถางที่สาม
กระถางที่สามนะครับนี่กระถางที่สามนะฮะโอ้โหสวยนะครับผมนะ
ค่ะ เก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เอ้ย กระถางที่สี่
กระถางที่สี่นะครับผมนะ
ค่ะ อย่างนี้นะคะ
นี่เอาทรงนี้ฟอร์มนี้นะครับผมนะ
หกร้อยห้าสิบค่ะ
เอาไปดูเลยเอานะครับผมมาหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ
มันขาวเนาะ
นะครับ
อย่า
มาดูฟอร์มใหญ่นะครับผมนะฟอร์มใหญ่ในกระถางที่ห้านะปู
กระถางที่ห้า ค่ะ
ใหญ่อลังการแบบนี้เลยนะครับผมนะ
ค่ะ กระถางที่ห้านะคะ
โอ้นี่กระถางที่ห้านะครับอ้าวราคา
ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นะฮะ
กระถางที่หกค่ะ
กระถางที่หกนะครับผมนะโหฟอร์มใหญ่แบบนี้เลย
ค่ะ
ฟอร์มตั้งโชว์ตั้งประดับได้เลยนะครับผมนะ
ค่ะ อันนี้ก็จะมีตำหนิบ้างเนาะ
นะครับ
ค่ะ เอาไปที่ แต่สวยนะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ แล้วก็จะมี จอร์จบูโน่
จอร์ดบูโน่นะนี่จอร์ดบูโน่ฟอร์มนี้นะครับผมนะ
ค่ะ สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ภูฉลุมอนเต้
ภูฉลุมอนเต้นะครับผมนะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
แล้วก็จะมีเป็นอะไรนะ เฟิร์นคอปบ้า
เฟิร์นคอบร้านะครับเฟิร์นคอบบ้านี่ฟอร์มนี้นะครับผมนะ
นี่ เฟิร์นคอปบ้าฟอร์มนี้เลยค่ะ
นี่ทรงแบบนี้เลยฟอร์มแบบนี้นะครับผมนะอ่ะกระถางนี้ราคา
ค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาท
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ แล้วก็
นะฮะ
ตัวนี้จะเป็น
มีจำนวนนะครับผมนะสำหรับเฟิร์นคอบบ้านะครับ
ใช่ วิปเปิลเวย์ใช่ไหม
วิปเปิลเวย์
นี่ค่ะ เป็นตัวด่างนะคะ
ด่างมิ้นเนาะ
ค่ะ ด่างมิ้นท์ค่ะ
ด่างมิ้นนะครับผมนะวิปเปิลเวย์ด่างมิ้นนะครับผมนะ
หกร้อยเก้าสิบ
ฟอร์มสวยๆเลยหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
Orange Prince นะ
Orange Prince นะครับผมนะ
ตัวนี้เป็นสีส้มอย่างนี้นะคะ
นี่สีส้มอย่างนี้เลยนะครับผมนะ
ค่ะ กระถางนี้ อยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบ
Orange Prince ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
กระถางที่หนึ่งกระถางที่สอง
มากระถางที่สองนะครับผมนะ
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นะฮะ
วาสนาดาราราย
วาสนาดารารายนะครับผมมีฟอร์มที่สวย
ค่ะ นี่สวยนะคะ
สีโดดเด่นมากเลยนะครับผมนะ
กระถางที่หนึ่งห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
แล้วก็กระถางที่สอง
กระถางที่สองนะฮะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
Pink Marble King
Pink Marble King นะผมนะ
สามร้อยเก้าสิบ
นี่สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
เสน่ห์จันดำด่างนะครับ
นำด่างนี้นะคะ
เสน่ห์จันดำด่างนะครับผมนะกระถางนี้ราคาอยู่ที่
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
กวักมรกต
กวักมรกตหูหลอดใหม่มาสวยมากนะครับผมนะ
สวยไหมลุง
นี่หลอดใหม่นะครับผมนะ
แล้วมันก็มีอีกนะหนอ
อ่านี่มีหนอมาอีกด้วยนะครับผมนะ
สี่ร้อยเก้าสิบ
อ่าสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะฮะมรกตด่างนะครับผมนะ
น้องไม่เล็กนะแต่อยู่ในกระถางเล็กค่ะ
นะครับ
แล้วก็อันนี้ ทองอำพัน
ทองอัมพันธ์นะครับ ฟอร์มนี้นะฮะ
สองร้อยเก้าสิบ
ฟอร์มเล็กนะครับผมนะสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
แล้วก็ฟอร์มใหญ่
ฟอร์มใหญ่ไซส์กลางนะครับผมนะ
นี่ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ฟอร์มนี้อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบไซส์กลาง แล้วก็ไซส์ใหญ่
นี่ค่ะ
มา นี่คือไซส์ใหญ่ฮะไซส์ใหญ่มีลูกด้วย
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วมีกุ้งมาโยตัวด่างน้อยเนาะ
กุ้งมาโย ดูด่างน้อยแต่ว่าฟอร์มสวย
สวยนะคะนี่
ก็ไม่น้อยนะครับผมนะนี่ดูใบล่าสุดนะครับผมนะนี่ก็จะมาแบบประมาณนี้นะครับผมนะอ่ะราคา
ค่ะ เก้าร้อยแปดสิบ
เก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ
แล้วหนูหาให้แล้วก็จะเป็นตัวนี้ ไวโอลีน
ไวโอลีนด่างนะครับผมนะ
ค่ะ กระถางที่หนึ่ง
นี่กระถางที่หนึ่งไวโอลีนด่างนะครับผมนะราคา
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
กระถางที่สอง
กระถางที่สองนะครับผมนะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
นี่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
กระถางที่สาม
กระถางที่สามนะครับผมนะนี่
จริงค่ะ
นี่นะครับผมนะ
ห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
กระถางที่สี่
กระถางที่สี่จะฟอร์มใหญ่มากนะครับผมนะ
ใช่ ค่ะนี่เลย
ดูนะครับผมนะฟอร์มใหญ่มากอย่างนี้เลยนะครับ
นี่เลย
นะฮะ
มันมี
กระถางนี้ฟอร์มนี้ราคาอยู่ที่
มันมีตำหนิบ้างนะลุง
มีตำหนิ นิดหน่อยนะครับผมนะ
ค่ะเอาไปที่หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะ
ค่ะ แล้วก็ออเลียค่ะ
นะฮะ ก็ออเรียออเรียฟอร์มสมบูรณ์มาก
นี่
สวยเลยนะครับผมนะ
ลุง ลุงดูไซส์นี้ค่ะ
นี่กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะฮะ
มันเป็นมาดูด่างอย่างนี้นะคะหลังด่างจะเตีย
นี่ นี่ดูเขาเขาด่างสเตียดีมากเลยนะครับผมนะ
อันนี้เก็บสวยมากเลยค่ะ
นี่นะครับผมนะอ่ะให้ดู นี่อย่างนี้เลย
ออเลียนะคะ
นะครับผมนะ
ตัวนี้เป็นตัวคัดลายอันนี้หนูคัดลายมานะคะ
นะครับ
เอาไปที่หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
นี่ค่ะแล้วก็จะมีกระถางนี้ค่ะ
อืมแล้วก็กระถางนี้นะครับผมนะ
กระถางนี้เอาไปที่เก้าร้อยแปดสิบ
นี่ อ่าเก้าร้อยแปดสิบบาทนะฮะกระถางที่สองนะครับผมนะ
ค่ะแล้วก็จะมีเป็นพินนาค
นะครับ
พินนาคใบกลมๆ
มา หนักใบกลมๆนี่สวยๆอย่างนี้เลย
อันนี้ลายสวยมากเลยค่ะ สองพันเก้า
โอ้สวยจริงนะฮะสองพันเก้าร้อยบาทนะครับ
สวยค่ะกระถางนี้สวย
นะฮะ
confirm แล้วก็จะมีตัวนี้อีกค่ะกระถางนี้นะคะ
โอ้อันนี้จะลายใบหน่อยนะครับผมนะ
ค่ะ
อันนี้โอ้โห
ตัวนี้คัดลายค่ะ
นะครับผมนะ
สามพันเก้า
สามพันเก้าร้อยบาทนะครับ
ค่ะแล้วก็จะมีเป็นก้านส้ม
นะฮะ การส้มนะครับผมนะ
นี่
นี่การส้มนะส้มอย่างนี้เลย
ไม้วางข้อสองใบไปลุ้นบางทีมันแตกตา
อ่ะ นี่
นี่ค่ะ
นี่มีหนึ่งหลอดนะครับผมนะ
ค่ะ สามพันเก้า
สามพันเก้าร้อยบาทนะครับผมนะ
ค่ะ มีกระถางหนึ่ง
นะครับ นะฮะ เงินหนา black
แบ็ค Black Orange
black orange นะครับผมนะ
หนาอินโดนะคะ
หนาอินโดนะครับผมนะ
ค่ะ
ใบหนาหนาสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะ
ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็เป็นหนาอินโด
ต้นหนาอินโด
ดู
นี่นะครับแตกออกมาข้างแล้วนะครับผมนะ
ค่ะ กระถางนี้ค่ะเก้าร้อยแปดสิบ
ผมสวยๆ เก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ
อย่างนี้นะคะเก้าร้อยแปดสิบค่ะ
นี่นะครับผมนะ เก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ไฟเด็ก ต้นต้นนี้เขาทำไมเป็นอย่างนี้ลุง
ปลายเด็ก ปลายเด็กนะครับผมนะ
ค่ะ
เขาก็จะหนักลักษณะแบบนี้นะครับผมนะเหมือนเขาจะหนักใบก้านเขาจะแบบ
<laughs> เขา เขาหนักใบการตกให้ลุง
เล็กๆต้องเอา
ค่ะ
หลายดามขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมนะ
ค่ะหนึ่งพันสองร้อย
อันนี้สวยมากนะครับผมหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ
สองร้อยเก้าสิบหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะ
ออเลียเล็กค่ะ
ออเลียฟอร์มเล็กนะครับผมนะนี่
นะคะสี่ร้อยเก้าสิบ
นี่ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
โกดมิ้น
โกดมิ้น
กุ้งอ่ะ
กุ้งมิ้นนะครับผมนะ
<laughs> ห้าร้อยเก้าสิบ
สวยนะครับผมนะผมว่าสวยมากเลยแบบนี้นะหายากนะครับแปลกๆนะครับผมนะ
ค่ะห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
หางหงใช่ไหมลุง
หาง
เล็บคุด
เล็บครุฑนะครับผมนะ
หางหงประมาณนี้แหละค่ะ
นี่เล็บครุฑนะครับผมนะ
ค่ะ
หรือเล็บมังกรนี่แหละ
ค่ะสามร้อยเก้าสิบ
นะครับผมนะ สามร้อยเก้าสิบบาท
กระถางที่สอง
นี่นะครับผมนะ
ค่ะสามร้อยเก้า
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะเดี๋ยวหนูมาคัดกวักให้ลูกค้าก่อนลุง
นะฮะ
กวักมรกตด่างค่ะ
กวักมรกตด่าง
ดูกิ่งนี้สวย
ฟอร์มนี้สวยมากเลยนะครับผมนะนี่
นี่ค่ะ
ฟอร์มสวยๆนะครับผมนะ นะฮะนี่อย่างนี้เลยนะครับผมนะ
อย่างนี้นะคะนี่ค่ะ
นะครับ อ่ะราคานี้
เก้าร้อยแปดสิบ
เก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ
แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวโบราณ
โบราณโบราณด่างนะครับผมนะ
ค่ะนี่
นี่นี่ด่างเยอะเลย
นี่ นี่ค่ะ
ด่างเยอะเลยนะครับผมนะ
กออะไรอย่างนี้ค่ะ
นะฮะ เป็นกอเลยนะครับผมนะ
หนักหนักมากสี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะ
กวักด่างได้แค่นี้แหละลุง
นะครับ นะฮะ
ที่เหลือต้องทำฟอร์มก่อนค่ะ
เดี๋ยวต้องรอฟอร์มก่อนนะครับผมนะ
อย่างนี้นะคะเงินหนาอินโดค่ะ
เงินหนาอินโดนะครับนี่เงินหนาอินโดนะครับผมนะ
ฟอร์มนี้นะคะลูกค้า
นะฮะ
สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
อ่ะฟอร์มนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สี่ร้อยเก้าสิบบาท
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะ
ค่ะแล้วก็
มีจำนวนนะครับผมนะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมีจำนวนค่ะ
นะฮะ แล้วก็
เงินหนาด่าง
เงินหนาด่าง โอ้ยกระถางใหญ่ด้วยนะครับผมนะฟอร์มสวยด้วย
สองพันห้าค่ะ
ดูสิครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ
กระถางที่หนึ่ง
นะฮะ
สองพันห้าร้อยบาทกระถางที่หนึ่ง ลุงเปลี่ยนไว้ไหนอีก นี่ค่ะ
นี่นะครับผมนะกระถางขาวนะครับผมนะ
ค่ะ
ฟอร์มสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ
หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้
ตอนนี้เขาเรียกว่า
พิงกาเล็กซี่
พิงกาเล็กซี่นะครับผมนะ
นี่
พิงกาเล็กซี่
ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เตยด่างหรือเตยด่างค่ะ
เตยด่างนะฮะเตยด่างนะครับผมนะ
สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
จังแคะด่างทอง
จังแคระด่างทองนะครับผมนั่นนี่แบบนี้เลยนะฮะ
นี่ค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีตัวจังแคะด่าง
จังแคระด่างนะครับผมนะนี่นี่เลยนะครับผมนะ
นี่ค่ะ สามร้อยเก้าสิบค่ะ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
มะพร้าวทะเลทรายด่างค่ะ
มะพร้าวทะเลทรายด่างนี่มีความด่างเขานะครับผมนะ
ค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
กวักพระพรหม
กวาดพระพรหมอินโด
โด
ด่างนะครับ
สามร้อยเก้าสิบค่ะ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ภูฉลุอะไรนะ
พลูฉลุ
ไม่ใช่อะไรนะ
มอนเต้
อาคูมินาต้า
เออคูมินาต้า
อันนี้ออกมิ้น
นี่นี่มิ้นสวยมากเลยนะครับผมนะ
อันนี้ออกขาว
อันนี้ออกขาวนะครับผมเราล้อมมิกกันใส่กันนะครับผมนะก็ดูเก๋ไก๋อีกแบบหนึ่งนะครับผมนะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้มันมาตั้งแต่จากสวนเนาะ
นะฮะเป็นไม้เก่า
แกะ ค่ะ
เขาชอบอยู่แบบนี้นะครับผมนะ นะครับผมนะราคา
เก้าร้อยแปดสิบ
เก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ
อันนี้คือหยก หัวสี
หยกหัวสี
สองร้อยเก้าสิบ
หยกหัวสีสองร้อยเก้าสิบบาทนะฮะอันนี้สีสีชมพูไหม
ค่ะ
อันนี้สีเหลือง
อันนี้ เหลืองค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทเช่นกันนะครับผมนะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็จะเป็น ถังทอง
ถังทองนะครับผมนะ ถังทองนะครับผมนะกระถางที่หนึ่ง
สี่ร้อยเก้าสิบ
มีสองกระถางนะครับผมนะกระถางละสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้
อันนี้พริกไทยด่างเนี่ยพริกไทยด่างนะครับผมนะ
พริกไทยด่าง สามร้อยเก้าสิบ
กินได้นะครับผมนะ สามร้อยเก้าสิบบาท
มือเสือด่าง
มือเสือด่างนะฮะ
อะมีเดียมมือเสือด่าง
มีเป็นฟอร์มใบใหญ่นะครับผมนะฟอร์มใหญ่
ค่ะ หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
จังด่างไซส์นี้สองร้อยเก้าสิบค่ะ
จางด่าง นะครับผมนะ
ไซส์นี้สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะ
แจ็คกะลีน
จักรีนนะครับผมนะจักรีนนะครับผมนะ
สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ
แก้วสารพัดนึก
แก้วสารพัดนึกนะครับผม
ตัวผู้สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เสน่ห์จันดำฟอร์มกอ
เสน่ห์จันดำฟอร์มกอนะครับผมนะนี่อย่างนี้เลยนะครับผมนะ
อย่างนี้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ภูฉลุด่างขาว
ภูฉลุด่างขาวนะฮะ
นี่ค่ะหกร้อยเก้าสิบ
นี่ นะครับ
นี่กระถางหนึ่งแล้วก็ อันนี้จัน
เสน่ห์จันกลาย
จันประกาย
จันประกายดาวกลายนะครับผมนะ
สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
นี่สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นะฮะ อันนี้บิวอะไรนะโปรดักติว โปรดักติวนะครับผมนะ
ด่างทุกใบเลยนะคะ
ด่างทุกใบเลยด่างเหลืองนะครับผมนะ
ค่ะ สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยบาทนะครับผมนะ
ค่ะ เสน่ห์จันดำกระถางนี้กระถางที่สอง
เสน่ห์จันดำกระถางที่สองนะเป็นกระถางเล็กนะครับผมนะ อ่าราคา
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับผมนะแล้วก็
กระถางที่สาม
กระถางที่สามนะฮะ
หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
แล้วหนูก็จะมีอโลดีไอด่าง
อโรดีไอด่างนะครับผมนะ
ค่ะ
นี่แบบนี้เลยนะครับผมนะสวยๆนะครับผมนะ
เอาไปที่ แปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะ
Jungle Fever
Jungle Fever ด่างนะครับนี่ฟอร์มนี้เลยเก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ
เก้าร้อยแปดสิบ
นะฮะ
นาคราชประธานพรดำ
นาคราชประธานพรดำ
ไซส์ใหญ่เลยนะคะ
สายใหญ่เลยนะครับผมนะ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
นี่หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะ
ลูกค้าจังเกิล
มีสองกระถางนะครับผมนะ
ค่ะ มีสองกระถางจังเกิลด่างอีก
Jungle ด่างอันนี้กระถางสิบห้านิ้วนะครับผมนะ
สิบห้านิ้วค่ะ
นี่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยใครสนใจนะครับผมนะ
เอาไปที่หนึ่งพันสามร้อยค่ะ
นะฮะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ นะฮะ
ตัวนี้จะเป็นรวยซับ เป็นตัวด่างแต่น้องหลุดด่างนะคะ
รวยซับด่างแต่หลุดด่างนะครับผมนะ
เอาไปสามร้อยเก้าสิบค่ะ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
วาสนาราชินีทอง
วาสนาราชนีทอง
ตัวด่างนะคะ
ตัวด่างนะครับผมนะ
แต่น้องมีตำหนินะลูกค้า
นะครับ
ขอคนรับได้เนาะหนูให้สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะแล้วก็จะเป็นวาสนาด่าง
วาสนาด่างนี่สวย
ค่ะ
อันนี้ฟอร์มสวยมากนะครับผมนะนี่อย่างนี้เลยนะครับผมนะ
นี่ค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ลูกค้าเอา ไปใส่กระถางมังกรสวยๆอย่างนี้นะคะ
นะครับ
ค่ะ ลูกค้า
จงอาง
หลังชมพู
จงอางหลังชมพูด่างนะครับผมนะสวยงามมากเลย
ด่าง ด่างขาวหลังชมพู
นะครับผมนะนี่นี่หลังชมพูอย่างนี้เลยนะครับผมนะ
นี่นะคะ ค่ะ
หาฟอร์มนี่ราคา
สองพันสามร้อย
สองพันสามร้อย บาทนะครับผมนะ
นี่ค่ะสวยๆค่ะ
นะฮะนี่สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนะ
ค่ะแล้ว
จงอางด่างหลังชมพูนะครับ
ค่ะจงอางด่างขาวหลังชมพู
นะครับ
ค่ะ กวักพระพรหม
กวักพระพรหม
กอกออย่างนี้เลยค่ะ
ฟอร์มกออย่างนี้เลยนะครับผมนะ
ค่ะสามร้อยเก้าสิบค่ะ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นะฮะ
เปราะด่างค่ะ
เปราะด่างนะครับเปราะด่างนะครับผมนะ
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะฮะ
พระภูมิอินโดก้านแดงค่ะ
กวักพระพรหมอินโดก้านแดงนะครับผมนะ
นี่ค่ะ
นะครับผมนะฟอร์มแบบนี้นะครับผมนะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะก้านแดงตัวนั้นใบยาว
อันนี้จะเป็นใบกลมก้านแดงใบกลมนะครับผมนะ
ตัวนี้ใบกลม ค่ะหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
จันดำฟอร์มนี้ได้ไหมคะลุง
จันดังอ่ะฟอร์ม
มันมันเป็นโต
เป็นตอนะและเป็นฟอร์มกอนะครับผมนะ
ค่ะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ด่าง
นะครับผมนะ
อันนี้หลุดด่างหลุดด่างค่ะ
นะเอาไปดูแลเอานะครับผมนะใครสนใจนะครับ
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
จันทองบ้าน
จันทองบ้านนะครับผมนะ
ค่ะอย่างนี้นะคะ
ด่างนะครับผมนะ
จันทองบ้านด่าง
นะครับผมนะ
ค่ะ เก้าร้อยแปดสิบ
เก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ไม้ก็จะมี
นะฮะ
แล้วก็ ขาวอันโบ
ขาวอันโบ
สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นะฮะ
จันดำด่างน้อยเนาะ
จันดำด่างด่างน้อยนะครับผมนะไปเลี้ยงเอานะครับผมนะ
กระถางที่หนึ่งสองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
แล้วก็กระถางที่สอง
กระถางที่สองนะฮะ
ตัวนี้เป็นตัวด่างน้อยนะคะ
นะครับผมนะ
ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
บุตรด่างน้อย
บุตรด่างน้อยนะครับผมนะ
มันเป็นตัวด่างเหลืองเห็นไหมค่อยๆเปิด
นะครับผมนะ
เอาไปเลี้ยงเล่นค่ะลูกค้าสามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะแล้วก็มาดูจันขาวค่ะ
จันขาวนะเสน่ห์จันขาวนะครับผมนะนี่ฟอร์มสวยๆนะครับผมนะ
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
มีสองกระถาง
นี่นะครับผมนะ นะฮะสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เจนนี่
แต่มันด่างน้อยนะลุง
เจนนี่ด่าง
แต่มันหลุดด่าง
ด่างน้อยนะผมนะ นี่เขาหลุด
ค่ะ
อ่ะราคา
ร้อยเก้าสิบ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นะฮะ
มะเดื่อด่างค่ะลูกค้าค่ะ
มาเดือด่างนะฟอร์มสูงเลย
อันนี้ลูกลูกก็กินได้นะ
นะครับผมนะ
ค่ะ นี่ค่ะเอาไปหกร้อยเก้าสิบ
โอ้โหต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับผมนะหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะ
ค่ะแล้วก็ อันจังด่างค่ะ
จัง จังด่างนะครับผมนะ
ฟอร์มนี้นะคะลูกค้า
นี่นะครับฟอร์มใหญ่นะครับ
ค่ะ เอาไปมันมีตำหนิเนาะ
นะฮะ
เอาไปห้าร้อยเก้าสิบ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ลูกค้าเบญจมาศเงิน
เบญจมาศเงินนะฮะ
นี่ค่ะสองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ มีจำนวนนะครับผมนะมีสามกระถาง
มี มีสี่กระถาง
สี่กระถางนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
อันนี้ อะไรนะ
ชวนชม
ชุมชนด่าง
ชวนชมด่าง
โชโคด
โชโคดนะผมนะ
อืมค่ะ
อย่างนี้เลยนะครับผมนะ
ค่ะนี่ดอกสีชมพู
โอ้นี่ครับดอกสีชมพูนะครับผมนะ
ค่ะ ลูกค้าไปเปลี่ยนมังกรสวยๆกระถางบานๆสวยๆนะคะ
นะครับผมกระถางนี้ราคา
หนูหนูเพราะว่าหนู หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะแล้วก็มีแก้วแคะ
นะฮะ แก้วแคระนะครับผมนะแก้วแคระ
ค่ะ ดอกเขาร่วงหมดเนาะ
นะฮะ
นี่ค่ะ
นี่อย่างนี้นะครับผมนะ อ่ะราคา
นี่ กระถางละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
แก้วพวง
นะครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
นะฮะ
แก้วแคะมีสามกระถางนะคะ
แล้วก็
โมกด่าง
โมกด่างนะฮะโมกด่าง
หนึ่งร้อยเก้าสิบ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
กล้วยโนโนะด่าง
กล้วยโนโนะด่างนะครับ
ห้าร้อยเก้าสิบ
นี่นี่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผมนะกล้วยโนโนะด่างนะครับ นะฮะ
สตอเชค
สตอเชคนะฮะ
นี่ค่ะ
นี่ผมเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับผมนะ
ลูกค้ามันมีตำหนิบ้างเนาะ ค่ะ อันนี้ใบนี้มีตำหนินะ
นะครับผมนะราคา
สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
นี่ค่ะ
Golden Flame นะครับผมนะ Golden Flame ฟอร์มนี้นะครับผมนะฟอร์มสองต้นนะครับผมนะคู่นะครับ นะฮะเดี๋ยวรอเขาแตกพุ่มสวยๆสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
สี่ร้อยเก้าสิบ
นะฮะ
อันนี้อะไรนะ
ครู
ซีรีส์
ซีรีส์หน้าเรียบเออหน้ายับนะครับผมนะ
หน้ายับ นี่ค่ะ
นี่หน้ายับสวยๆอย่างนี้เลย
ใบใหญ่อยู่นะแล้วก็ออกมาอย่างนี้
นะครับ
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ใช่แล้วแล้วก็จะมีโชคเก้าชั้น
นะฮะ
อย่างนี้นะคะ
นี่นะครับผมนะอย่างนี้นะครับ
กระถางนี้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
กระถางที่หนึ่ง หนูจะคัดให้
นี่
กระถางที่สอง
กระถางที่สองนะครับ
เดี๋ยวหนูหาโชคเบาๆให้
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ กระถางที่สาม
กระถางที่สามนะฮะ
ชมพูนะคะนี่ค่ะ
เท่าไหร่
อันนี้สองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
กระถางที่สี่
นะครับ
กระถางที่ห้าใบมันแข็งแข็งแปลกๆนะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
นี่ครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ กระถางที่หกค่ะตัวนี้มันจะออกเขียวเนาะ
นี่นะครับผมนะ
ค่ะกระถางที่หกค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เพราะเรา นี่ค่ะ
Golden Flame นะครับผมนะ Golden Flame ฟอร์มนี้นะครับผมนะฟอร์มสองต้นนะครับผมนะคู่นะครับ นะฮะเดี๋ยวรอเขาแตกพุ่มสวยๆสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
สี่ร้อยเก้าสิบ
นะฮะ
อันนี้อะไรนะ
ครู
ซีรีส์
ซีรีส์หน้าเรียบเออหน้ายับนะครับผมนะ
หน้ายับ นี่ค่ะ
นี่หน้ายับสวยๆอย่างนี้เลย
ใบใหญ่อยู่นะแล้วก็ออกมาอย่างนี้
นะครับ
สามร้อยเก้าสิบ
สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ใช่แล้วแล้วก็จะมีโชคเก้าชั้น
นะฮะ
อย่างนี้นะคะ
นี่นะครับผมนะอย่างนี้นะครับ
กระถางนี้นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
กระถางที่หนึ่ง หนูจะคัดให้
นี่
กระถางที่สอง
กระถางที่สองนะครับ
เดี๋ยวหนูหาโชคเบาๆให้
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ กระถางที่สาม
กระถางที่สามนะฮะ
ชมพูนะคะนี่ค่ะ
เท่าไหร่
อันนี้สองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
กระถางที่สี่
นะครับ
กระถางที่ห้าใบมันแข็งแข็งแปลกๆนะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
นี่ครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ กระถางที่หกค่ะตัวนี้มันจะออกเขียวเนาะ
นี่นะครับผมนะ
ค่ะกระถางที่หกค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
บอนหูช้างบาติกค่ะ
บอนหูช้างบาติกนะครับผมนะ
นี่ค่ะ
นะครับนี่ฟอร์มเล็กนะครับผมนะ อย่างนี้เลยสวยๆนะครับผมราคา
หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ อันนี้บอนกระดาษ
ด่างก้านทอง
ด่างเหลืองด่างทองนะครับผมนะ
ค่ะบอนกระดาษด่างทอง
ด่างทองอย่างนี้เลยนะฮะสวยๆนะครับผมนะ
ค่ะตัวนี้ด่างนะคะ
นะฮะ
หกร้อยเก้าสิบ
หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
อันนี้คือบอนหิน
บอนหินนะครับผมนะบอนหิน
บอนหินอ่อนอย่างนี้ใบเขาจะแหลมนะคะ
นี่นะครับผมนะ
ค่ะ
ราคา
เก้าร้อยแปดสิบ
เก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ
อโมนาด่าง
อืมอโมนาราสะหรือวินสันเสือโคร่งนะครับผมนะ นะครับราคา
อะโมนาเสือโคร่งด่างสามสีค่ะ
นะฮะด่างสามสีนะครับผมนะ
มันน้องก็จะมีตำหนิบ้างเนาะ
นะครับ
สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับอันทอมได้ฝากผู้ติดตามเราบ้างครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเดิมค่ะลูกค้าสนใจต้นไหนก็ทักมานะคะหรือแอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ
นะครับผมนะ
ค่ะมีปัญหาตรงไหนก็แจ้งเรามานะคะยินดีรับฟังค่ะ
นะครับผม
คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะลูกค้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ